สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอังคารที่ สาม กันยายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มีหลากหลายเรื่องนะ โดยเฉพาะเรื่องอัปเดตอาการบาดเจ็บนะครับ อย่างมิเกลเมริโน่ก็ โอ้สองเดือน <laughs> ถือว่ามีผลกระทบกับเรามากมายเลยทีเดียว เดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับ อ่าเช้านี้เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับมาผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากเม็ดองุ่นนะครับองุ่นแดงด้วยนะช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นครับช่วยปรับสภาพความสมดุลของร่างกายช่วยดูแลอวัยวะภายในและก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของอวัยวะภายในให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกเลยนะหนึ่งหลอดจะยี่สิบเม็ด หกร้อยห้าสิบบาทส่งทั่วไทยนะครับใน เป็นน้ำเย็นก็ได้เป็นน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้ ครับจัดตอนเช้านี้ ฝนตกเมื่อคืน ฝนตกหนักมากๆนะครับแต่นอนสบายนะได้พักผ่อนเต็มที่เลยจริงๆก็จะหยุดพักไปสิบห้าวันนะครับสำหรับ มีโปรแกรมทีมชาติเข้ามาคั่น ถามว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ มีโปรแกรมทีมชาติขึ้นมาแล้วผมจะบ่นผมจะโอ้ยโน่นนี้นั่นนะแต่ช่วง สองสาม ครั้งหลังสุดเนี่ย ที่มีโปรแกรมทีมชาติมาคั่นระหว่างที่การแข่งขัน กำลัง ผ่านไปแล้วไม่กี่นัดเนี่ยกลับมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เป็นเหมือนระฆังช่วยเป็นออดเบรกพักเบรก ให้กับทีมอาร์เซนอล นะครับอย่างครั้งก่อนนู้นก็กลับมาอีกทีก็โอ้โหดูหรูหราฟู่ฟ้าเลยใช่ไหมถ้าใครจำกันได้นะครับ ช่วงนี้เหมือนกันด้วยสถานการณ์ที่ว่า บรรยากาศด้วยกันบรรยากาศมากกว่าในการที่เราหลุดเสมอนะครับไบรตันคาบ้าน <laughs> ไบรตันในบ้าน <laughs> ไม่ใช่คาบ้านนะไบรตันเสมอไบรตันหนึ่งหนึ่งด้วยสถานการณ์ใบแดงแล้วก็มีเสียงอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะ อาการบาดเจ็บของพี่โอ๊ตกัปตันมาร์ตินเอเดนการ์ดอาการบาดเจ็บของมิเกลเมริโนแบบไม่คาดฝันนะครับที่ทำให้ก็ดีที่ได้หยุดช่วงนี้ให้ได้หยุดรักพักรักษาตัวดูแลกันนะในรายของพี่มิเกลเมริโน ตอนแรกอ่ะสื่อเขาพักบอกว่าทักทักมาว่าประมาณ สองสาม วีคที่ตอนแรกล่าสุดเลยจากการซ้อมนะครับการปะทะกันระหว่างกาเบียนแล้วก็ถูกทับและมีอาการบาดเจ็บที่ไหล่เลยอ่ะนะตอนนี้ล่าสุดมายืนยันแล้วนะครับว่ามิเกลเมริโนครับจะพักอย่างน้อยๆสองเดือน นะครับนั่นจะทำให้มิเกลเมริโนและทีมเรา ขาดเข้าไปในช่วงกันยายนทั้งหมด ช่วงกันยายนทั้งหมดซึ่งกันยายนทั้งหมดนี้อย่างที่บอกไปเมื่อวานครับที่เราจะต้องไปเยือนสเปอร์นะแล้วก็ ไปเยือนแอตแลนตาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเตะคาราบาวคาราบาวครับผมไม่เท่าไหร่นะกับฟูแล่มนะไอ้กับโบตันและก็ต้องกลับไปเยือนเอติฮัดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเดือนกันยายนถือว่า หนักหนาสาหัสนะครับมีสี่เกมใหญ่สามเกมใหญ่รออยู่อ่ะอ่าพูดง่ายๆเลยนะครับก็จะทำให้ มิเกลเมริโนจะได้กลับมาอีกทีคือ October <laughs> ก็คือตุลาคมนะครับยืนยันมาแล้วนะนะว่าเมื่อวานนี้มีพี่น้องถามว่า พี่แล้วถึงสถานการณ์กับสเปอร์เราจะทำยังไงในกรณีที่ว่าหนึ่งเราขาดพี่ข้าวดิชั่นไลฟ์แล้วแน่ๆนะครับแล้วก็ ตัวของมิเกลจะหายทันไหมก็นี่คือคำตอบนะครับนี่คือคำตอบว่ามิเกลเมริโนหายไม่ทันแน่นอนเพราะฉะนั้น พี่ต้า คงจะต้องเอานักเตะชุดที่มีอยู่นะครับถามผมเมื่อวานนี้อ่ะผมก็ตอบอย่างนี้ละกันว่า ถ้าเผื่อกองกลางอย่างนี้เราจะเอาใครณชั่วโมงนี้นาทีนี้คงจะต้องเป็น <laughs> พี่บึกโทมัสปาเต้ก่อน นะยังไงก็ต้องมีพึ่งโทมัสปาเต้ครับเพราะว่า ช่วงของครึ่งแรกของไบรตันอาจจะดูไม่ดีแต่ครึ่งหลังพี่แกเล่นดีนะเล่นดีเหมือนกับว่าต้องรีดพลังต้องช่วยเพื่อนนะต้องช่วยทีมนะครับแล้วก็ แต่ แต่อีกนะมันจะมีแต่อีก เมื่อวานนี้พี่บึกโทมัสปาเตบินแล้วครับ บินไปแล้วถามว่าบินไปไหนนะเขาไปทำหน้าที่ให้ทีมชาตินะครับ พี่บึกโทมัสปาเตเมื่อวานนี้บินไปแล้วครับกลับไปเพราะว่า มีลงแข่งขัน ฟุตบอลแอฟริกาคันแอฟริกาครับรอบคัดเลือกแมตช์แรกนะจะเล่นเตะสองแมตช์นะครับไป แล้วก็ ยังไม่รู้อย่างพี่บึกโทมัสปาเตเมื่อครั้งก่อนเวลาไปเตะให้กับทีมชาติเนี่ย อาร์เซนอลจะส่งสตาฟ ส่งนักกายภาพส่งอะไรเนี่ยติดตัวไปด้วยตลอดหนึ่งคนแต่ครั้งนี้ไม่มีการรายงานนะครับว่าจะส่งไปหรือเปล่านะจะส่งไปหรือเปล่าพี่หมึกโทมัสปาเตมีคิวนะมีคิวที่จะเตะให้กับ กาน่านะครับในการที่จะต้องลงแข่งกับแองโกลาในวันที่ห้า นะในวันที่ห้านี้ห้ากันยายนเนี้ยเตะกับแองโกลาแล้วก็แมตช์ที่สองวันที่เก้า เก้ากันยาครับต้องไปเยือนไนเจอร์ นะเป็นรอบแบ่งกลุ่มแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับก็ เดี๋ยวก็ต้อง ตามลุ้นกันเพราะว่าสิ่งที่กลัวไม่ได้กลัวอะไรหรอกกลัวอาการบาดเจ็บ กลัวมากๆนะครับพี่หมึกเพราะถ้าเกิดเจ็บปุ๊บเราเราเราการันตีได้เลยว่าคือยาวไง นะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูแล้วก็ลุ้นกันละกันว่าอย่าให้เจ็บเพราะถ้าเผื่อเจ็บนะตอนเนี้ยถ้าเผื่อแมตช์กับสเปอร์อ่ะผมย้อนกลับมาแมตช์กับสเปอร์ที่เราจะเจอนะครับ มิเบิร์โทมัสปาเตมีแน่นอนพี่จอร์จินโยยังอยู่นะพี่ข้าวโอเคยังอยู่นะครับมิเกลมาริโนตัดเพราะฉะนั้นตอนนี้จะเหลืออยู่สามคน สามคนอ่ะมีอีธานเอ็นวาเนลี่อีกหนึ่งคนที่จะน่าเป็น choice เลือกนะครับในกรณีนี้ถ้าเผื่อสมมุติว่า พี่หมึกกลับมาด้วยสภาพปกติ ด้วยสภาพปกติไม่มีอะไรแตกหักตกหล่นนะก็จะเป็นได้เป็นพี่หมึกโทมัสปาเตกับ อ่าพี่จอร์จินโยและกัปตันโอ๊ตในการที่เราเล่นกับสเปอร์ก็เป็นไปได้เราอาจจะถอยทั้งพี่จอร์จินโยกับ ตัวของอ่าพี่หมึกโทมัสปาเตปักหลักเป็นสองตัวรับเลยแล้วก็เอากัปตันโอ๊ตยืน เป็นอ่า มิดฟิลด์หลังกองหน้าก็เป็นได้นะครับเพราะว่าการไปเยือนสเปอร์ก็ต้องยอมรับว่า เขาก็มีความกระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะเอาคืนเราเหมือนกันนะอ่าแล้วก็มันก็ต้องเป็นดาร์บี้แมตช์แล้วก็เป็นไปเยือนสเปอร์ไม่เคยง่ายแม้ว่าแมตช์ที่ที่ผ่านมาล่าสุดเราจะบุกไปเขาชนะบุกไปชนะเขา สามสอง นะครับยิงนำก่อน สามศูนย์ แต่เขาก็ไล่มาแบบน่ากลัว นะถ้าใครจำมันได้ เพราะฉะนั้นแมตช์กับสเปอร์ผมว่า ถ้าเล่นความรัดกุมเอาความรัดกุมก็น่าจะเป็นพี่จอกับพี่หมึกโทมัสปาเตน่าจะยืนคู่กันก่อน นะยืนคู่กันเลยใจผมนะใจผมนะอันนี้แล้วแต่พี่ต้าอันนี้ถ้าผมมองนะเพราะว่าจะขยับพี่จอขึ้นไป เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกพร้อมกับอ่ากัปตันโอ๊ตผมว่าก็ดูอาจจะเสี่ยงเพราะสเปอร์กองกลางแม่งก็ดีโหดโหดเร็วดี <laughs> นะก็เป็นไปได้ครับพี่ต้าอาจจะเน้นก่อนนะอาจจะเอา พี่จอร์จินโญ่คู่กับพี่หมึกโทมัสปาเต้เล่นคู่กันเลยเป็นกลางตัวรับไปเลยคล้ายๆกับที่แมนยูใช้คาเซมิโร่กับคอบบี้ไมนูประมาณนี้นะใจผมนะใจผมคิดนะครับเอางี้เห็นพี่หมึกโทมัสปาเต้เล่นแล้วนะหลายคนก็บ่นนะครับ อายุไล่เลี่ยกันนะเท่ากันกับคามิซิโร่ถ้าใครได้เห็นนะ ตัวคามิซิโร่มาแมตช์ล่าสุดนะครับเป็นไงครับโอ้โห เล่นตำแหน่งเดียวกันกับพี่หมึกนะ หลุดลุ่ยเลย ต้องใช้คำว่าหลุดลุ่ยเลย เห็นของเขาแล้วเราเองบอกโอ้โหพี่หมึกเราแม่งยังโอเคกว่าเยอะอะ <laughs> ไม่ได้ขิงไม่ได้อะไรนะพูดถึงตามฟอร์มที่เห็นโดยรวม การถูกกระแทกล้มแล้วก็ไม่เอาแล้วกับการจ่ายบอลผิดพลาดแล้วก็ทำไปสู่การเสียประตูบอกเลยว่าพี่หมึกของเราดูดีกว่าเยอะ เออเพราะนั้นโชคดีแล้วล่ะนะครับก็ตามลุ้นกันว่าอย่าให้พี่หมึกไปเจ็บแล้วกันนะเพราะว่าบอกเลยมันถ้าหายไปอีกคน เอาอย่างนี้ถ้าหายไปอีกคน ตอนนี้ใจอ่ะ กังวลเยอะด้วยเพราะกังวลเรื่องของกัปตันมารินเออร์เนกาดที่ประคบ นักแข้ง ภาพที่ให้ดูอ่ะและยังไม่มีรายงานมาแบบเป็นทางการนะครับว่า พี่โอ๊ตยังไงจะถอนตัวจากทีมชาติไหมในแมตช์ FIFA Day เนี่ยก็เดี๋ยวลองตามดูครับใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยววันสองวันนะคงรู้ละใจอยากให้ถอนถอนไปเลยนะให้หยุดพักรักษารักษาตัวให้ดีผมว่าถ้าเผื่อนี้หายทันกับสเปอร์แน่นอนแต่ว่าต้องไม่ได้รับการใช้งานอีกนะถ้าได้รับการใช้งานอีกก็ไม่รู้แหละว่าสภาพของพี่โอ๊ตจะเป็นยังไงนะครับณตอนนี้กองกลางเราค่อนข้างที่จะ อืมนะ <laughs> ตึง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 หน่อยตึงตึงหน่อยการขายพี่ค่าไปคนหนึ่งก็ทำให้แบบเกิด เกิดเกิดคำถามอะแต่ว่าต้องเชื่อกึ่นโค้ชแล้วกันว่าเขาน่าจะเอาอยู่ก็คงจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่ได้หมายเลขเสื้อแล้วที่ถามว่ามาแล้วจะมาได้หมายเลขเสื้ออะไรครับก็คือ ราฮิมสเตอร์ลิงครับวัยยี่สิบเก้าขวบนะ ได้หมายเลขสิบโอ้โหเป็นไงครับแทนหมายเลขที่เอมิลสมิธโลได้ทิ้งไว้ตอนที่ย้ายไปอยู่ฟูลแลมครับก็เป็นการยืนยันการันตีแล้วนะว่าราฮิมสเตอร์ลิงได้สวมหมายเลขสิบ การสวมหมายเลขสิบจะทำให้เขาโหดจัดขึ้นมาอีกครั้งหรือเปล่า <laughs> นะพี่ต้ารู้แหละว่าเขาเอามาแล้วเขาจะใช้งานราฮิมยังไงอย่าลืมนะครับเขาอยู่ด้วยกันมาก่อน นะอยู่ด้วยกันมาก่อนที่ซิตี้ครับรู้การใช้งานรู้คู่มือและช่วงนั้นไปอยู่แมนซิตี้ราฮิมโหดนะครับต้องใช้คำว่าโหดเลยโหดพอตัวเลยอะนะเพราะฉะนั้นเขาสัมภาษณ์มาล่าสุดสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงก็บอกว่าไงป่ะ ดีใจที่ได้มาร่วมทีมอาร์เซนอลครับและเดี๋ยวคอยดูฟอร์มที่ดีที่สุดของเขา <laughs> เดี๋ยวรอดูฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาวันที่เตะกับไบรตันก็นั่งอยู่บนสแตนนะโดนอัศจรรย์แหมดูทำท่าแบบ นั่งกับแฟนนะแล้วก็แบบบิดมือบิดคล้ายๆกับคันไม้คันมืออยากจะลงไปเล่นด้วย <laughs> เข้าใจแหละนะก็สวมหมายเลขสิบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเมื่อวานนี้มีข่าวโอ้โหข่าวแล้วข่าวแบบจริงจังด้วยนะ จริงจังจริงจังแค่ไหนคือจริงจังแบบยื่นข้อเสนอมาแล้วสำหรับทีมจากซาอุดิอาระเบีย <laughs> เอาอาติฮัดอีกแล้วครับ โอ้โหมันจะสร้างทีมมัน คือเรารู้นะซาอุพวกนี้ทีมแม่งเงินหนา นะขณะที่ว่า ทีมชาติตอนนั้นที่อ่าซาอุเตะแมตช์แรกชนะอาร์เจนตินาป่ะใช่ป่ะในบอลโลกอ่ะโอ้แล้วพี่แกแจกแบกแจกเบนซ์หรือแจกเอ่อปอสหรือโรลอยให้นักเตะ ให้คนละคันเลยอ่ะนะ อาติฮัดเมื่อวานนี้ยื่นข้อเสนอมาให้อาร์เซนอลนะครับจริงจังเลยนะจำนวนสามสิบห้าล้านยูโร เพื่อที่จะขอซื้อตัวเลโอเลอันโดทอสซา สามสิบห้าล้านยูโรก็ประมาณสักสามสิบล้านปอนด์อ่ะประมาณเนี้ยนะครับขอยื่นซื้อตัววัยยี่สิบเก้าปีของเรานะแต่แต่ อาร์เซนอล ปฏิเสธไปก็ลองขายดูดิ ถ้าลองขายดูดิลอง accept ดูอ่ะ โดนด่าแน่นะสำหรับการขายเลโดทรอสซาร์เพราะว่าปีนี้ผมว่าเขาอยากจะอยู่ช่วยทีมแน่ๆนะครับสัญญารู้สึกจะหมดปีหน้าหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าจำไม่ผิดนะของเลโดทรอสซาร์นะครับก็โอ้โหคือทางพี่ฟาบิซิโอโรมาโน่แบบเขาบอกเลยบอกว่า ตัวอาร์ติฮัตแม่งอยากได้แบบจริงๆมากๆครับแล้วก็ ต้องขึ้นอยู่กับอาร์เซนอลแล้วว่าอาร์เซนอลใจยังไงแต่ว่า ทั้งหมดแล้วเนี่ยอาร์เซนอลได้ปฏิเสธไปเรียบร้อยนะครับเพราะว่า ตัวทรอสซาร์ซึ่งย้ายมาอยู่กับเรานะเมื่อ เมื่อ เมื่อกี่ปีปีสองพันเท่าไหร่วะย้ายมาเราปีสองปีเนาะเออแล้วก็ลงไปทั้งหมดห้าสิบหกยิงไปสิบสี่แล้วก็สิบเอ็ดแอสซิสต์นะครับถือว่าก็ทำผลงานได้ ดูดีพอสมควรเลยแต่ว่ามันก็ยังมีเครื่องหมายคำถามว่า เป็นตัวจริงดีหรือจะเป็นแค่ super sub เออนี่แหละ <laughs> ก็ต้องรอดูกันไปนะแม้ว่ามันจะเพิ่งผ่านมาสามแมตช์แต่ว่ามันก็เกิด คือเราตัวเราเราเองเราก็ยังเห็นนะว่า เกิดนู่นนี่นั่นตัวสตาฟเขาก็ต้องมองแล้วเขาพร้อมที่จะเตรียมเตรียมที่จะแก้ไขแล้วนะครับเมื่อวานมีเมนเมนหนึ่งเข้ามาเขาบอกว่าถ้าเล่นกับไบรตันแล้วเล่นได้แค่นี้ก็คือ เผลอๆที่สี่ที่ห้าด้วย <laughs> ฟังดีๆนะ เขาบอกว่า ถ้าเล่นได้กับเหมือนกับแบบที่ไบรตันเนี่ยต้องใส่ที่สี่ที่ห้าเนี่ยลงไปขนาดนั้นเลย เฮ้ยเราเล่นกับไบรตันสิบคนเมื่อวะ <laughs> พี่แกตื่นมาดูตอนไหนวะใส่พี่แกตื่นมาดูเอาช่วงแบบโดนตีเสมออะครึ่งแรกมันดูดูหลับหลับ จริงๆ ไปดูเลยไปอ่านเม้นต์เนี่ย บอกเล่นได้แค่นี้ที่สี่ที่ห้าแน่นอน เฮ้ย เฮ้ย เล่นสิบคนนะเว้ยเล่นสิบคนตั้งแต่นาทีที่สี่สิบเก้าของครึ่งแรกเออครึ่งหลังผู้การครึ่งหลังผ่านมาสี่นาทีอ่ะ พี่ข้าวถูกไล่ออก ได้ดูเปล่าวะ ได้ดูตั้งแต่ครึ่งแรกเปล่าวะ <laughs> ตลกอ่ะ จริงไปอ่านเนี่ยผมบอกเฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยวะ คือเราเล่นสิบคนนะเว้ยแล้วสิบคนเราก็ต้องเล่นรับใช่ไหมแล้วก็ไบรตันก็บอกไม่ได้ขี้ขี้อัดอัดอัดแมนยูมาได้ก็ไม่ได้ขี้ขี้แล้วเขาก็เล่นเก่งเล่นแบบเล่นดีมีทรงแล้วพี่แกโหมกันนำเห็นไหม จนเอาประตูตีเสมอได้ครับแล้วก็ เจียนไปเจียนอยู่ได้ได้เดวิดไลย่าพี่ไลย่าเราช่วยเซฟมันอ่ะกองหลังเราช่วยกันสกัดสกั้นโอ้โหถ้าเป็นแทบตายอ่ะเจ็บแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาช่วยบล็อกช่วยอะไรเห็นปะเฮ้ยตรงนั้นไม่เห็นเว้ย <laughs> เฮ้ยเราเล่นสิบคนนะเว้ยนะใจเย็นนะครับพี่น้องบอกว่า พี่น้องในช่องบอกว่าพี่เราบางทีเราก็ต้องช่วยกันปรับทัศนคติช่วยกันปรับเปลี่ยนทัศนคติบางทีอาจเพิ่มเชียร์ผมบอกว่าเรื่องปรับทัศนคติพวกนี้เราพูดยังปรับไม่ได้หรอก เราช่วยกันปรับไม่ได้หรอกคือคนเรามันต้องมาจากจิตใต้สำนึกของตัวเองแหละ ว่าเรารู้สึกยังไง เรามองแล้วเหตุการณ์อย่างนี้มันมีเหตุและผลยังไงแล้วเหมือนจะมันมันมันค่อยสะบัดออกมา <laughs> นึกออกไหมมันต้องประมวลก่อนแล้วค่อยสะบัดออกมานะโอเคด่ากรรมการได้ด่าอะไรแล้วก็เห็นอยู่นะครับแต่ว่าให้ดูด้วยนักเตะของเราแม่งกระทุ่มสุดตัวขนาดไหนนะก็ น้องก็บอกว่าให้ช่วยปรับทัศนคติก่อนใจเย็นๆบอกอันนี้เรื่องของเขาแล้ว การจะปรับไม่ปรับเป็นเรื่องที่ตัวเขา ตัวเขาเป็นสำคัญ ตัวเราเป็นแค่ภายนอกแค่คอยแนะคอยนำนะครับช่องนี้ไม่แนะนำให้ทะเลาะกันและก็ ให้ดูเหตุดูผล นะดูเหตุดูผลว่าจะเป็นยังไง ไม่เอามาล่อเป้าไม่เอามาทัวร์ลงหรอกจริงๆช่องเนี้ยมันจะมีแค่นี้บางคนก็บอกโอ้ยคอนเทนต์นู่นนี่นั่นผมไม่เอาผมเอาตัวตนเอาธรรมชาติดีกว่ามันทำแล้วมันสบายใจนะก็เอาประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ ส่วนเรื่องผู้ตัดสินที่เป็นระดับปรมาจารย์นะเขาก็มาออกมาวิจารณ์เหมือนกันในการทำหน้าที่ของเอกวนัทนะครับเขาบอกยังไงมองแล้วพี่ข้าวก็ไม่น่าถูกใบ เหลืองสองหรือเป็นใบแดงนะเพราะว่าจังหวะการเล่นลูกนั้นน่ะ ถ้าผู้ตัดสินมีวิจารณญาณที่ดีควรจะต้องดู วี เอ อาร์ เพราะหนึ่งเลยลูกยังไม่นิ่ง ยังไม่พร้อมเล่น อ่าแล้วก็นักเตะไม่สามารถที่จะเปิดเกมได้หรือเล่นได้ เขาพูดเลยนะครับซึ่งเราก็ดูแล้วเราไม่ได้เข้าข้างนะมันก็เป็นเรื่องจริงอ่ะ คือบอลยังหมุนๆยังนิ่งๆยังแบบยังยังไม่ยังไม่พร้อมจะเล่นอ่ะพี่แกก็เตะซึ่งผมดูเจตนาของมันละคือมันตั้งใจที่จะเตะแล้วก็โยยวนพี่ข้าวดีแค่ไลท์ นะแต่พอดีกลายเป็นพี่ข้าวไปสะกิดบอลแล้วก็มันก็เตะเข้าหน้าแข้งเออซึ่งตรงนี้ต่างหาก ตรงนี้ต่างหากนะก็ เนี่ยมาร์คมาร์คฮัสซี่นะครับยังเป็นอดีตผู้ตัดสินเขาก็บอกเราบอกว่ามันไม่ควรจะเป็น ใบเหลืองเลยเพราะว่ามันไม่ถูกกฎตั้งแต่แรกแล้วคือบอลมันยังไม่นิ่งอันนี้ก็แล้วแต่ไปคุยกันเองนะครับนะก็คงจะประมาณนี้ตอนนี้ที่ ที่เราเห็นชัดที่สุด สำหรับตัวผมนะโอเคแผงหน้าเราบูกโยซาก้าทำผลงานได้ดีนะครับอ่าสามแมตช์นี้ก็แอสซิสต์สามแมตช์นะครับเป็นคนแรกเลยตั้งแต่ปี สองพันสี่ สองพันห้า น่ะ ที่ทำสามแมตช์ติดครับคนสุดท้ายก็คือพี่ป๋าคิงอองลีนั่นเองครับบูโยซาก้าแอสซิสต์ได้สามนัดติดเป็นคนแรกเลยในรอบถึงยี่สิบปีนะก็ถือว่ารักษาฟอร์มไว้ดีนะกันสำหรับบูโยซาก้าครับตอนนี้ที่ดูคือแผงหลังของเรามากกว่าที่ดูแล้วว่าเฮ้ย แผงหลังเราดูเหนียวแน่นนะครับอย่าไปดูแค่ลูกที่เราเสียประตูกับไบรตันที่บอกว่าเหนียวแน่นนะคงจะต้องไม่เสียประตูไม่มันไม่ใช่มันก็การเล่นเป็นกองหลังและกองหน้าเขาก็มีคนอื่นนะ มันก็พร้อมเหมือนกันแหละนะแต่ว่าดูรูปดูทรงแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่เสือเบนไวท์ มากันเยสซาดิบายูเลนทิมเบอร์รวมไปถึงเดวิดลายาด้วยผมว่าตอนนี้เรามีกองหลังที่ปึกนะครับ ที่เป็นตัวตึงได้เลยสำหรับในพรีเมียร์ลีกคือไม่เป็นหลองไม่เป็นสองรองใครอ่ะกองหลังของเราตอนนี้เหนียวแน่นนะประกบกับเดี๋ยวเรามีคาราฟิโอลี่คนหนึ่งและที่สำคัญคือกองหลังของเราแม่งเป็นกองหลังวัยรุ่นหนุ่มรุ่นกระทง มากันเยสตอนนี้เป็นพี่ใหญ่สุดครับยี่สิบหกขวบ พี่เสือเป็นไว้ยี่สิบห้าเบญจเพสเลยนะวิลเลียมซูริบากับยูเลียนทิมเบอร์เท่ากันเลยยี่สิบสามคาราฟิโอลี่ยี่สิบสอง โอ้โหนะแล้วมีพี่ใหญ่คนคืออเล็กซานเดอร์จินโก้ทาเคโรโทมิยาสุก็ยี่สิบหกละนะคิแลนตินี่ยี่สิบเจ็ดละนะ แต่หลักตัวหลักตัวหลักของเราแม่งยังแบบ ยังปึงปังอ่ะยังแบบเฮ้ย นี่คือสิ่งที่พี่มิเกลต้าสร้างมาคือปรัชญาคือกองหลังเราต้องไม่เสียประตูง่ายกองหลังต้องมีความแข็งแกร่งซึ่งผมมองว่าตอนเนี้ย ของเราโคตรดูดีเลยนะแล้วก็ยูเลียนทิมเบอร์ก็เป็นข่าวดีนะครับไม่มีอาการ ไม่มีอาการบาดเจ็บหนักเท่าที่เราวิตกกังวลที่เห็นในภาพข่าวนะก็ถือว่า ก็โชคดีไปนะเดี๋ยวแต่ว่าต้องตามตามข่าวกัน official ทีผมว่าวันของวันเนี้ยนะเรื่องของพี่โอ๊ตเรื่องของยูเลียนทิมเบอร์จะเป็นยังไงอาการบาดเจ็บคงจะมีอัปเดตล่าสุดละกันนะก็คงประมาณนี้นะครับ ดูไปช่วงนี้ก็ต้องอย่างที่บอกนะ ลุ้นไปเรื่อยๆทีละนัดทีละนัดครับแล้วเดี๋ยว ค่อยมาสรุปกันละกันว่า ในช่วงที่ฟุตบอลไม่มีเตะเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีอะไรมาผมทำไว้หลายอันแล้วล่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกันรวมทั้งสถานการณ์ล่าสุดเมื่อวานที่ลงคลิปไปสั้นๆเป็นช็อตนะครับในเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าอาการน่าเป็นห่วงของกุนซือหูเหม่งสองคนก็คือในเรื่องของเอริกเทนฮากกับในรายของอ่ามาเรสกานะครับสองคนเอนโซมาเรสกาสองคนที่เป็นกุนซือ อ่าคนหนึ่งเป็นกุนซือถอดด้ามที่มาเพิ่งคุมเชลซีหลังจากพาเลสเตอร์ขึ้นมาแล้วก็ยังทำผลงานได้ไม่ดีตอนนี้อันดับอยู่ที่สิบกว่าทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะเอริกเทนฮากที่ผลงานย่ำแย่และถึงขนาดที่ว่า เขาพูดเลยนะครับ เขาบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เอริกเทนฮากเสี่ยงที่โดนปลดมากเลย เป็นกุนซือคนที่สองที่เสี่ยงโดนปลดมากที่สุดครับคนแรกก็คือจะเป็นชอนไดของเอเวอร์ตันณตอนนี้นะณนาทีนี้เลยเนี่ยเพิ่งผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยนะคนแรกที่มีโอกาสโดนปลดมากที่สุดก็คือชอนไดของเอเวอร์ตันโดยเฉพาะแมตช์ล่าสุดเอเวอร์ตันเล่นในบ้านนำบอร์นมัธอยู่ สองศูนย์ แต่สุดท้ายแพ้ สามสอง โอ้โห ที่เล่าให้ฟังเมื่อวานนะครับแล้วคนที่สองกลายเป็นอีริกเทนฮากเพราะฉะนั้น ช่วงสิบกว่าวันที่เหลือเนี่ย สิบห้าวันที่เหลือถือว่าเอริกเทนฮากได้พักนะได้พักแต่หลังจากที่จบแมตช์ทีมชาติมาเขาจะมีแมตช์อีก สี่ห้า แมตช์ สี่ห้า แมตช์ รอดูผลงานแล้วกันว่า เซอร์เจมส์แรดคลิฟ จะมีความอดทนมากแค่ไหนสำหรับเอริกเทนฮากครับโอ้โหเมื่อวานนี้บรรดากูรูสายใหญ่เพจต่างๆของเด็กผี <laughs> พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มึงไปเหอะ <laughs> มึงไปเหอะแต่เราเราเราก็บอกว่า save เทนฮาก <laughs> นะเอาขำๆอย่ามาไอ้ดราม่าละกันนะก็เป็นสีสันละกันเดี๋ยวมาลองดูละกันว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับบอลมิมิเตะแต่ก็เข้ามาให้กำลังใจกันหน่อยละกันนะของทุกวันผมจะมาเจอทุกท่านทุกทุกวันทุกเช้าเหมือนเดิมนะครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่พี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศนะครับอ่าอย่าลืมถ้าใครสะดวกก็เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะ อืม หกร้อยห้าสิบบาทส่งรถไทยครับยี่สิบเอ็ดนะ คุณสุดยอดอยู่แล้วครับเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมดีครับ